เว้ย
โอ
เอาอะอะไรเอาอ้วนเว้ย
้
อะไรแอปแอป เว้ย
นี่มึงจะไปเลยนี่
แอปแอป
มึงยัง
เดี๋ยวก่อน
ไหนเดียวไปจังไหน หนีไปจังไหน ได้แนวเล่นละมึงเอ้ย
แอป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 
ได้แนวเล่นละเว้ย
แอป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  แอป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 
<laughs> เอา เอา อืม อืม
เอาแล้วทางนี้ยังไง ทางนี้ยังไง แย่งกันอีก แบ่งกันจ้าแบ่งกัน ไปแล้วไปแล้ว
ให้อ้วน
เขาได้ได้ที่ของเขา เอา เอา เอารับรับเขี้ยวรับเขี้ยว
กัดหัวไหลหมด
ทางนี้คอขาดแล้วเนาะ โอ้คอขาดแน่ๆคอขาดแน่ๆดูท่าท่าแต่ละท่านนะฮะเอ้ย อ้าวท่าท่าแต่ละท่านอ้าวอ้าวอ้าว แล้วท่าท่าท่านนั้นเป็นยังไง เบื่อ ท่าท่านนั้น ท่าท่านนี้ ท่าท่านนี้ สบายอารมณ์ บายอารมณ์เนาะ บายอารมณ์ อืมเอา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  เอาเอา
อ้วนเสียงไอ้อ้วน
เออเออเออเอาเอาเอา